คำถามที่หลายคนมักจะสอบถามเข้ามาเสมอๆนะคะ ก็คือว่ามาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ช่วงไหนดี ช่วงไหนที่คิดว่าสวยที่สุด ช่วงไหนที่ดีที่สุดที่ควรจะมา ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสแค่ครั้งเดียวจะมา ช่วงไหนดีของทั้งปีนะคะ ซึ่งเป็นคำตอบที่ยากมาก ส่วนใหญ่มดจะตอบว่า ช่วงที่สะดวกที่สุดนั่นแหละค่ะ ดีที่สุดแล้ว โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เลยเนี่ย ยังไงคุณก็ไม่มี ข้อเปรียบเทียบ ไม่มีข้อมูลเปรียบเทียบอื่นๆอยู่แล้วเนี่ย มาช่วงไหนอ่ะก็สวยตลอด มาฤดูไหนก็สวยทั้งนั้นเลย เพราะว่าถ้ามันเป็นครั้งแรกของคุณ คุณมาเจอสวิตเซอร์แลนด์ยังไงคุณก็ต้องประทับใจกลับไปค่ะ แต่วันนี้เนี่ยจะมาอธิบายแบบ เจาะลึกเลยก็แล้วกัน แล้วคุณก็ไปตัดสินใจเอาเองว่าอยากจะมาเที่ยวช่วงไหน แต่มดจะอธิบายว่าในแต่ละฤดูเนี่ยมีข้อเสียข้อดีอย่างไร แล้วก็จะได้เห็นวิวประมาณไหนนะคะ บางช่วงก็จะมีวิดีโอประกอบไปด้วย เดี๋ยวตามไปดูกันเลยว่าแต่ละฤดูเราจะได้เจออะไร มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ไปค่ะ สำหรับฤดูหนาวนะคะ ก็จะเริ่มประมาณเดือนธันวา หรือจริงๆประมาณปลายพฤศจิกาเนี่ยก็เริ่มหนาวแล้ว ตีไปกลมๆก็คือเป็นธันวาถึงมีนานะคะ อากาศก็จะเริ่มเย็น ลงมาอยู่ประมาณ 5 องศา 5 องศาถึงติดลบ ทีนี้ติดลบก็อยู่ที่ว่าเราอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ในเมือง ข้างล่างก็อาจจะลบไม่มาก แต่ถ้าขึ้นเขาเนี่ยบางทีก็ไปถึง-10 -15 อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ข้อดีที่เราจะได้มาเห็นในช่วงฤดูหนาวมากๆเลยเนี่ย ประมาณสัก เข้าปลายธันวาต้นมกราเนี่ย พอหิมะมันเริ่มตกมาแล้วเนี่ย เรานั่งรถไฟขึ้นเขาหรือไปเที่ยวตามภูเขาสูงเนี่ย จะได้เห็นวิวที่มีหิมะปกคลุมทั่วไปหมดเลย ทั้งทั่วทั้งภูเขา แล้วก็ทั้งปกคลุมบนหลังคาบ้าน ปกคลุมตรงต้นไม้เนี่ย บางคนบอกว่ามาฤดูหนาวเนี่ยมันไม่สวยเลย เพราะว่ามันขาวโพลนไปหมด ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ มันขาวโพลนก็จริง แต่มันจะเห็น ฟอร์ม เห็น layer เห็น อย่างบ้านเนี่ย บ้านจากปกติมันเป็นบ้านไม้ บ้านเพน บ้านปูนปูนเงี้ย พอมันมีหิมะปกคลุมเข้าไปเนี่ย มันก็จะให้ความรู้สึกโรแมนติก เหมือนอยู่ใน นิทาน หรืออยู่ในความฝัน ในภาพยนตร์ หรือในอะไรที่มันเป็น ฤดูหนาวแบบสวยๆ ฝันๆ โรแมนติก อะไรแบบนั้นนะคะ มันไม่ได้ขาวไปหมดแบบนั้น โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงที่ ท้องฟ้าโปร่ง แดดออก เราจะเห็นการตัดกันของสีท้องฟ้ากับหิมะ และก็บ้านเรือนที่มีหิมะปกคลุมเนี่ย มันจะสวยไปกว่าภาพปกติ สวยเหมือนภาพฝันค่ะ แล้วก็ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะมีกิจกรรมหลากหลายที่เราไม่สามารถจะเล่นได้โดยทั่วไป เพราะว่าจะต้องเป็นกิจกรรมช่วงหน้าหนาวเท่านั้นอย่างเช่นสกีสเลดหรือการเดินเขาบนหิมะอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น กีฬาที่เราจะเล่นได้ช่วงฤดูหนาวเท่านั้น แล้วก็ถ้าอย่างพวกเรามาจากประเทศที่เป็นประเทศฤดูร้อนเนี่ยโอกาสที่จะได้เล่น กีฬาแบบนี้มันไม่มีเลย เพราะฉะนั้นถ้ามาช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็จะได้มีโอกาสได้เล่นกีฬาประเภทนี้นะคะ ถ้ามาช่วงคริสต์มาส ก็เที่ยวในเมืองเนี่ยจะมีตลาดคริสต์มาสให้เดินหลายๆเมืองใหญ่เลย ซึ่งบรรยากาศก็จะสวยเต็มไปด้วยแบบไฟระยิบระยับ แล้วก็การมาออกร้านของตลาดคริสต์มาสเนี่ยก็จะน่ารัก เหมือน บรรยากาศเหมือนในนิยายในนิทานนะคะ แล้วก็ตามตลาดคริสต์มาสเนี่ยก็จะมีพวก ไวน์ร้อนหรือว่าพวก เครื่องดื่มร้อนๆเนี่ยให้เราได้ถือเดินเที่ยวชม ก็จะได้ความรู้สึกที่มัน เย็นๆจากข้างนอกแล้วได้เดินถืออะไรอุ่นๆเดินไปเที่ยวชมตลาดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจะมาหาเจอได้กันช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะคะ ทีนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าตลาดคริสต์มาสเนี่ยไม่ได้มีช่วงคริสต์มาสนะคะ มีช่วงก่อนคริสต์มาสโดยปกติแล้วเนี่ยจะเริ่มต้นประมาณต้นเดือนธันวาไปจบที่ก่อนวันคริสต์มาสจะมีแค่บางที่เท่านั้นที่ยาวนานไปถึงปีใหม่ มีน้อยมากๆ ปกติแล้วเนี่ยตลาดคริสต์มาสจบที่ก่อนคริสต์มาสค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าวางแผนจะมาเดินตลาดคริสต์มาสต้องมาก่อนคริสต์มาสนะคะ คริสต์มาสก็ 24-25 ใช่ไหมคะ มาก่อน จะมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นต้องเช็คตารางของตลาดคริสต์มาสประจำปีให้ดีว่ามีที่ไหนบ้างที่เขาอยู่ยาวเลยคริสต์มาสไป อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็จะได้เจอ การลดราคาปลายปี ถ้ามาช่วงปลายปีนะฤดูหนาวเนี่ยนะคะ ช่วงประมาณ จริงๆเขาก็จะลดประมาณ ตั้งแต่หลังคริสต์มาสไปแล้วเนี่ยจะเริ่มลดเลย แต่บางที่ก็อาจจะลดหลังปีใหม่ไปแล้ว ลดแบบลดของดีของไม่ได้ของเอามาโละนะ ก็อาจจะของเอามาโละนั่นแหละ แต่บางทีก็เป็นของดีถ้าลดราคาของที่เนี่ยลดจริงๆเลยลด 50 ลด 70% เนี่ยมาแล้วก็จะได้ของที่ไม่ได้เป็นของมีตำหนิอะไรเป็นของที่เขาอาจจะหมดซีซั่นไปแล้ว แล้วก็เอามาลดราคาจริงๆก็ลดกันทั้งประเทศเลยค่ะ ทีนี้มาดูข้อเสียบ้าง ข้อเสียของฤดูหนาวมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งเลยคือหนาวมาก หนาวมาก หนาวมากแล้วทำให้เราจะต้องเตรียมพวกอุปกรณ์กันหนาวมาเยอะหน่อย ทีเนี้ยเวลาเตรียมพวกเสื้อกันหนาว อุปกรณ์กันหนาวมาเนี่ยไม่ต้องเตรียมมาเยอะมากก็คือถ้า ไม่ต้องเตรียมมาเยอะมากหมายถึงว่าพวกเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยถ้ามันเอามาหลายตัว มันก็จะกินพื้นที่ในกระเป๋าใช่ไหมคะก็เอามาตัวเดียวแล้วเราก็อาศัยเปลี่ยนข้างในเอาแทนข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือว่าในบางเมืองเนี่ย เมืองเล็กๆนะคะบางทีหน้าหนาวเนี่ยเขาปิดกันทั้งเมืองเลยไม่ได้หมายความว่าปิดเมืองนะคะเรายังไปเดินเที่ยวชมเมืองได้แต่ร้านรวงอาจจะปิดเพราะว่าอาจจะหนีหนาวไปเที่ยวตามแถบบ้านเรานั่นแหละไปเที่ยวบ้านเราก็คือเป็นช่วง winter break ของเขาก็ เขาอาจจะรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวมากก็อาจจะปิดร้านแล้วก็หนีหนาวไป อีกข้อเสียหนึ่งก็คือว่าถ้าเราลงมาเที่ยวในเมืองที่หิมะมันก็ไม่ได้ตกเหมือนกับบนเขาใช่ไหมคะเพราะว่าปกติในเมืองหิมะมันจะตก ปีนึงเนี่ยหนักๆเลยอาจจะแค่เป็นช่วงเวลาสั้นๆหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีหิมะบ้างไม่มีบ้างนะช่วงที่ไม่มีหิมะเนี่ยเราจะเห็นแต่ต้นไม้ที่มันเป็นกิ่งก้านจะไม่ได้เห็นใบไม่ได้เห็นอะไรเลยก็เห็นเป็นก้านเหี่ยวแห้งเหี่ยวหมายถึงว่าความรู้สึกเราจะรู้สึกเหมือนกับมันไม่สดชื่นเอาซะเลยมันรู้สึกเหมือนเหงาเหงา เหมือนแบบมันหนาวด้วยมันเหงาด้วยบรรยากาศมันก็แห้งแล้งอันนี้คือข้อดีข้อเสียคร่าวๆของฤดูหนาวนะคะ สำหรับช่วง ใบไม้ผลินะคะใบไม้ผลิก็จะเป็นช่วงประมาณเมษาถึงพฤษภา อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ เลขต้นๆเลขตัวเดียวนะคะประมาณ8องศาถึงไปได้จนถึง20องศาเลย ช่วงฤดูนี้เป็นช่วงที่คนไทยนิยมมากันอาจจะเพราะว่ามีวันหยุดยาวของสงกรานต์หรือว่าเด็กๆปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ คาบเกี่ยวเป็นช่วงรอยต่อของฤดูนะคะโดยเฉพาะเมษาเนี่ยที่คนสวิสเนี่ยจะเรียกว่าเป็น crazy April ก็คือเมษาอยากทำอะไรตามที่เมษาต้องการก็คือเป็นฤดูที่ ค่อนข้างเอาแต่ใจ เดือนเมษานะคะเดือนเมษาเขาค่อนข้างเอาแต่ใจบางทีเขาก็อยากจะร้อนขึ้นมาเลยหรือบางทีก็ หิมะตกขึ้นมาซะอย่างนั้นทั้งๆที่ไม่ได้ตกมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นช่วง คาบเกี่ยวรอยต่อของฤดูเนี่ยเป็นช่วงที่อากาศแปรปรวนมาก แต่ข้อดีเอามาพูดถึงข้อดีก่อนข้อดีก็คือว่าดอกไม้เริ่มผลิบาน ต้นไม้เนี่ยเริ่มแตกหน่อแตกใบ โดยเฉพาะในป่าที่มีต้นไม้หลากหลายเนี่ย เราจะเห็นสีของการแตกใบของแต่ละต้นไม้เนี่ยมันอาจจะออกมาไม่พร้อมกันเนี่ยสีมันก็จะไล่เฉดอ่อนมากอ่อนน้อยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ป่าไม้ชุ่มชื่นแล้วก็เหมือน มันสดชื่นมันมีความหวังแล้วก็ดอกไม้ที่จะเริ่มออกช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมที่คนจะชอบมาดูกันก็คือเป็นดอกทิวลิปหลายๆเมืองตอนนี้ปลูกดอกทิวลิป เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว หลายแห่งเลยนะคะก็ แต่ว่าถ้าเลยช่วงเมษามาสักหน่อยสักประมาณต้นพฤษภาหรือปลายเมษาเนี่ยสิ่งที่จะได้เห็นเป็นประจำเลยก็คือทุ่งของดอกรับส์นะคะดอกรับส์หรือดอกที่เอามาทำน้ำมัน canola oil เนี่ยค่ะก็ เราจะเห็นเป็นทุ่งสีเหลืองเลยตัดกับทุ่งปกติทุ่งสีเขียวก็ทุ่งสีเหลืองเนี่ยจะเห็นทั้งประเทศเลยเห็นเป็นแผงเป็นแผงแผงเลยนะคะขับรถไปเนี่ยมันจะสดชื่นมากสีเหลืองสีเขียวเนี่ยมันจะทำให้เราสดชื่นมากเวลานั่งรถไฟไปมองเห็นอย่างเงี้ย จะมีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นแหละช่วงประมาณปลายเมษาต้นพฤษภาไปจนถึงกลางพฤษภา ทุกอย่างจะเริ่มสดชื่นขึ้นนะคะแล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของช่วงนี้ก็คือว่าเวลาที่เราขึ้นเขาไปเที่ยวบนเขาเนี่ย หิมะจะยังละลายไม่หมดเราก็ยังจะได้เห็นบรรยากาศท้ายๆ ของหิมะซึ่งบางแห่งเนี่ยมันก็จะ ยังปกคลุมต้นไม้อยู่เรายังจะได้เห็นยังได้อารมณ์ของ winter อยู่ก็เป็นช่วงที่ ต้องเป็นประมาณปลายเมษานะเพราะว่าหรือกลางๆเมษาเพราะว่าปลายเมษาต้นพฤษภาเนี่ยมันจะเริ่มละลายแล้วอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศเต็มๆเหมือนกับช่วง winter แต่ว่าก็ยังได้มีเห็นหิมะที่มันปกคลุมตามบนภูเขาอยู่นะคะเพราะว่า summer ก็จะละลายหมดแล้ว ทีนี้ เมื่อกี้มดบอกข้อเสียไปแล้วใช่ไหมคะข้อเสียก็คือว่าเนี่ยอาจจะเจอฤดูที่มันแปรปรวนความแปรปรวนแล้วก็บางทีเนี่ย อากาศมันแย่ติดต่อกันไปเลยในช่วงที่มันรอยต่อของฤดูอากาศแย่ไปเลยเป็นอาทิตย์เลยก็มีคือบางทีเรา plan มาเที่ยวอาทิตย์นึงเนี่ยเจออากาศแย่ไปทั้งอาทิตย์เลยเนี่ยก็เสี่ยงเหมือนกันแต่ว่ามันก็คุ้มที่จะน่าลองมาเสี่ยงนะเพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าช่วงไหนที่เราจะเจออากาศแย่ๆ มาต่อกันที่ฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อนเนี่ยจะอยู่ประมาณ บางปีก็มาเร็วมาตั้งแต่ต้นมิถุนาบางปีก็อาจจะมาช้าหน่อยอย่างปีนี้มาประมาณสัก ปลายกลางๆกลางๆค่อนมาทางปลายมิถุนายนนะคะก็จะเริ่มร้อนแต่ถ้าเป็น ตาม Official จริงๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณปลาย20กว่าๆมิถุนาเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการก็จะยาวไปจนถึงประมาณสิงหาอากาศจะอยู่ที่ประมาณ20องศากลางๆไปจนถึงประมาณ30ต้นๆนะคะซึ่งฤดูร้อนของที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันจะไม่ได้ร้อนแผดเผาทั้งวันทั้งคืน ช่วงเช้าบางทีก็ไปที่ประมาณ10กว่าองศาก็มีนะคะช่วงเช้าเช้ามืดก่อนแดดมาเนี่ยอากาศเย็นสบายแล้วก็พอ สายๆแดดมาแล้วก็อาจจะร้อนร้อนร้อนไปจนถึงประมาณช่วงเย็น ก็ อากาศจะเย็นลง แต่เผอิญว่าหน้าร้อนเนี่ยกว่ามันจะเย็นย่ำค่ำเนี่ยมันก็จะยาวไปจนถึงประมาณ3ทุ่ม แต่จริงๆสักประมาณทุ่ม2ทุ่มเนี่ยอากาศก็เริ่มเย็นแล้ว แม้ว่าจะมีแดดก็ตามแต่ว่าอากาศมันจะเย็นลง ช่วงเย็นๆก็อากาศจะเริ่มสบายๆ แล้วก็ พอถ้าพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วเนี่ยเย็นเลยอากาศเย็นเลยจะไม่ได้ร้อนอบอ้าวเหมือนบ้านเรานะคะ อาจจะมีช่วงร้อนมากๆเนี่ยอาจจะเป็น เหตุการณ์พิเศษ เช่นมี heat wave เข้ามาหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหน้าร้อนโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ร้อนตลอดเวลา ช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยอากาศจะเย็นสบายนะคะ ทีนี้มาดูข้อดีของหน้าร้อนก็คือ ดอกไม้สวยงามสะพรั่ง ก็จะเป็นดอกไม้ผลัดเปลี่ยนกันไปนะคะ มีกุหลาบ มีทานตะวัน มี ดอกไม้อื่นๆเยอะแยะมากมายเนี่ยที่เขาจะผลัดเปลี่ยนกันออก แล้วก็ร่วงโรย แล้วก็รุ่นใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ ตามบ้านเรือนต่างๆ ตามชนบทเนี่ย แต่ละบ้านเนี่ยก็ชอบปลูกดอกไม้ ถ้าเดินเที่ยวตามชนบทผ่านบ้านเรือนเนี่ยก็จะสดชื่นมาก เพราะว่าดอกไม้หลากหลายสีสันสวยงามมากเลย หน้าร้อนเนี่ยดอกไม้สีจะสดสวยงาม ถ้าเดินเที่ยวตามหมู่บ้านชนบทแล้วได้ถ่ายรูปสวยงามแน่ๆ ถ้าไปขึ้นเขาเนี่ยดอกไม้ตามภูเขา ดอกหญ้าเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะออกมาหลากหลายชนิดเลย ก็จะสวยงามไปเดินเที่ยว hiking trekking เนี่ยดอกไม้สวยงามมากนะคะ แล้วก็ข้อดีข้อที่2ก็คือมันจะมีเส้นทาง trekking hiking ที่เราจะเดินได้อย่างสบายยิ่งขึ้นเขาแม้ว่าจะร้อนนะคะ แต่ว่าถ้าขึ้นไปบนเขาก็จะเย็นเดินเข้าป่าก็จะเย็นสบาย แต่เราไม่ได้ต้องแต่งตัวแบบ เหมือนหน้าฤดูอื่นๆเนี่ยหน้าร้อนก็จะแต่งตัวสบายๆไปเดินเขาได้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยแดดสวย นี่คือข้อดีของหน้าร้อน แล้วก็ช่วง Summer Sale Summer Sale ก็เหมือน Winter Sale ค่ะลดเยอะลดกันหน่ำลดกันทั้งประเทศ เดินไปที่ไหนก็เห็นป้ายเซลล์สีแดงเต็มไปหมดหรือไม่ก็ป้ายเซลล์สีเหลืองที่นี่ชอบใช้ป้ายเซลล์สีเหลืองกับสีแดงนะคะ ก็อันนี้เป็นข้อดีของฤดูร้อน คือวันเวลายาวนานด้วย วันเวลายาวนาน เช้าเร็วตั้งแต่ตีห้าครึ่ง 6โมงเนี่ยสว่างแล้ว แล้วก็กว่าจะมืดค่ำก็3ทุ่ม4ทุ่ม ช่วงที่ร้อนสุดๆพีคสุดๆ วันยาวคืนยาวนานสุดๆก็4ทุ่มไปได้เลย ก็เนี่ยเหมือนกับว่าเรามีเวลาใช้เวลาออกนอกบ้านอยู่ข้างนอกบ้านได้เนี่ยยาวนานขึ้นในช่วงฤดูร้อนนะคะ ทีนี้มันก็มีข้อเสียของฤดูร้อนก็คือบางทีมันร้อนมาก ถ้ามันเจอพวกแบบ heat wave เข้ามา แต่สำหรับมดนะ ร้อนมากยังไงก็ไม่ร้อนเท่าบ้านเรา เพราะร้อนที่มันจะร้อนแห้งๆ จะไม่ได้เหนียวเหนอะหนะตัว แล้วก็ถ้าไปอยู่ใน ใต้ต้นไม้หรืออยู่ในร่มเนี่ย ก็จะเย็นขึ้นมา ไม่ได้ร้อนจัดร้อนจนแบบทนไม่ไหวอะไรอย่างนั้นนะคะ หรือว่าไปแช่น้ำไปเล่นน้ำก็เย็นขึ้นสบายขึ้น ร้อนจัดๆสำหรับคนไทยน่าจะทนไหวนะ แต่ถ้าคนที่เตรียมใจมาว่าอยากมาเที่ยวเมืองนอกนะไม่ได้อยากมาเที่ยวร้อนแบบบ้านเราก็อาจจะรู้สึกแบบ ไม่ได้บรรยากาศ เหมือนที่คิดไว้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ยังไงก็ได้บรรยากาศเมืองนอกอยู่แล้ว มันมีภูเขามีนู่นมีนี่ซึ่งมันสวยงามตามท้องเรื่องอยู่แล้ว แต่อากาศอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดไว้ แต่สำหรับมดว่าหน้าร้อนเย็นสบายในช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยก็โอเคอยู่นะ กลางวันมันอาจจะร้อนหน่อยก็แต่งตัวให้เหมาะเจาะกับอากาศก็โอเคแล้วค่ะ ส่วนตัวชอบหน้าร้อน ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่ไม่มี air condition บางคนที่ไม่ชินกับการนอนในอุณหภูมิปกติ ก็คือ ไม่ชินกับ บางคนชินนอนเย็นๆน่ะนะ ที่เนี่ยมันเย็นก็จริงแต่มันจะไม่เย็นขนาดที่เราเปิดแอร์หรอก เรียกว่านอนได้สบายๆมากกว่า แต่เนื่องจากเขาไม่มี air condition โรงแรมน้อยมากที่จะติดแอร์นะคะ เพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยมีช่วงร้อนแค่ไม่กี่เดือน เพราะฉะนั้นก็จะติดเป็นฮีเตอร์มากกว่า เพราะอากาศเขาหนาวมากกว่านะคะ กลับมาที่สุดท้ายฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงประมาณปลายกันยาหรือต้นตุลายาวไปจนถึง ประมาณพฤศจิกายน ปกติแล้วเนี่ย คนจะอยากมาดูใบไม้เปลี่ยนสีในช่วงฤดูนี้นะคะ ทีนี้มาดูที่ข้อดีก็คือ ข้อดีคือใบไม้เปลี่ยนสีสวยมาก สวยมาก โดยเฉพาะในป่า เนื่องจากป่าเนี่ยมันจะมีต้นไม้หลากหลายชนิดใช่ไหมคะ ทีนี้ใบไม้ที่มันจะเปลี่ยนเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนพร้อมกัน บางต้นเปลี่ยนก่อน บางต้นเปลี่ยนหลัง เพราะฉะนั้นสีมันก็จะไล่ๆกัน เหลืองส้มแดงไปเนี่ย น้ำตาลไล่ไปเรื่อยตั้งแต่เริ่มเปลี่ยนสีไปจนร่วงทั้งหมดเนี่ย ในแต่ละช่วงเนี่ยก็มีความเข้มข้นของสีที่ใบไม้มันเปลี่ยนเนี่ยต่างกัน ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าจะมาช่วงไหนดี บอกยากมากค่ะ แล้วแต่ดวงเลย เพราะแต่ละปีเนี่ยมันเริ่มมันเปลี่ยนมันไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะช่วงที่มันเริ่มเปลี่ยนแบบสวยๆสุดๆ ถ้าเจอพายุฝนมาเนี่ยไปเลย ร่วงหมดเลย แทบจะไม่มีโอกาสได้ enjoy เลย ทีนี้ก็อยู่ที่ดวงมากๆ แต่ละปีเนี่ย เราจะมาเจอช่วงไหนนะคะ แล้วก็ข้อดีข้อที่2คือช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้ขึ้นเขาไปเจอกับ ทะเลหมอก บางทีข้างล่างเนี่ย หมอกเต็มเลย เพราะว่าฤดูนี้หมอกจะเยอะ หมอกจะหนาตา แต่ถ้าเราเช็คสภาพภูมิอากาศว่าบนเขาเนี่ยมันมีแดดเนี่ย แปลว่าเราต้องทะลุหมอกจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไปบนเขา พอขึ้นไปบนเขาแล้วเราจะเห็นทะเลหมอกที่แบบไกลสุดลูกหูลูกตา แล้วก็ ตัดกับ เทือกเขาแอลป์ ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้า สวยมาก ถ้าได้มาเจอทะเลหมอกที่สวิตนี่คือสวยมากโชคดีมาก เพราะว่ามันสวยจริงๆ มันคือทะเลหมอกจริงๆ ไม่ใช่แค่นิดเดียวแต่มันยาวไกลสุดลูกหูลูกตา แล้วก็ช่วงที่มันน่าตื่นเต้นก็คือตอนที่เราขึ้นกระเช้าหรือขึ้นรถไฟแล้วมันค่อยๆทะลุหมอกขึ้นไปจนพ้นขึ้นมาเนี่ยมันมหัศจรรย์มาก มันเป็นความรู้สึกที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นในฤดูอื่น จะมีฤดูนี้แหละที่เรามีโอกาสที่จะได้เห็นมาก เพราะว่าหมอกมันเยอะนะคะ ทีนี้มาดูข้อเสีย ข้อเสียก็คืออะไร มันอีกแล้ว มันเป็นช่วงรอยต่อของฤดูที่ชัดเจนเนี่ย มันก็จะ แปรปรวน อากาศอาจจะแปรปรวนหน่อย อาจจะมีฝนเยอะมากกว่าฤดูอื่นๆหน่อยนะคะ แล้วก็ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ บางเส้นทางที่เป็นเส้นทางเดินเขา เส้นทางหรือว่าภูเขายอดภูเขาบางยอดเนี่ยที่เขาไม่ได้เปิดทั้งปีเนี่ยก็จะปิดช่วงนี้นี่แหละค่ะ ก็ช่วงเนี้ย ถ้าเรามาเที่ยวก็อาจจะไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากนัก เพราะมันเป็นรอยต่อของฤดูคือหิมะก็ยังไม่ตก แต่กิจกรรมที่จะไปเดินเขาบางเส้นทางก็ปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่กิจกรรมอาจจะมีน้อยหน่อยจะไม่เหมือนกับช่วงฤดูร้อนที่มาเดินเขาเดินเทรลอะไรกันได้จริงจัง หรือช่วงฤดูหนาวที่มันมีหิมะเต็มแน่นๆแล้วเนี่ยก็มาเล่นสกีมาเล่นสเลดอะไรกันได้ โอเค จบไปหมดแล้วทั้ง4ฤดูนะคะ มีอย่างหนึ่ง ที่ทุกคนควรที่จะต้องรับทราบไว้ก็คือสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีฤดูฝนนะคะ ไม่มีฤดูฝนหมายความว่าฝนตกได้ทั้งปี อยู่ที่ว่าช่วงไหนจะตกมากหรือจะตกน้อย ฤดูร้อนก็ตกแบบ พายุฝนนะคะ คือตกแบบใหญ่ๆเลย หรือบางทีเป็นลูกเห็บอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันร้อนจัดมันก็จะตกมาแบบแรงๆสู้หนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นฤดูหนาวก็จะเป็นฝนตกข้างล่าง แล้วข้างบนเป็นหิมะนะคะ ความสูงที่มันสูงขึ้นไปแบบเกิน 1,000-2,000 แล้วเนี่ยช่วงฤดูหนาวเนี่ยเป็นหิมะหมดเลย ก็ หวังว่าข้อมูลจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ยังไงช่วยให้กำลังใจเป็นกดไลค์หรือว่า เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในข้อมูลอื่นๆต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ